สายมูดิครู
สายมูเฮ้ยก็ดีแล้วนี่ มันก็เป็นทางของเขาคนชอบอย่าไปขัดเขาปล่อยเขาไปเขาชอบอะไรก็ปล่อยเขาเหมือนเราชอบอะไรเขามาขัดเราเราก็ไม่สบายใจ
จะดียังไงครูสายมูอ่ะ
เอาเขาก็เชื่อในสิ่งที่เขาเชื่อสิ่งที่เขาจะทำถ้าเขาไม่เชื่อเขาก็ไม่อยากทำเพราะนั้นคนเราไปห้ามจิตใจกันไม่ได้เขาชอบสายมูก็ปล่อยให้เขามูไปแค่นั้นเอง ติดกระจกได้แล้วนะเนี่ยกระจกแตกแจ้งผอ.ไปแล้วไม่เปลี่ยนทันที อ้าว ฟอร์มหน้าตาสดใสแล้วล่าเริงเป็นไรปะเนี่ย
โหครูแบบนี้สดใสเหรอ
นี่ครูหยอกเล่นนี่เป็นไรบอกครูได้นะ
เครียดอะดิครู
เครียดเรื่องอะไรเนี่ยนี่ไอ้เรื่องการเรียนเนี่ยครูจะบอกอย่าไปเครียดทำอะไรก็แล้วแต่ถ้าเครียดนะมันทำให้สนุกเพราะฉะนั้นอย่าไปเครียดตั้งใจเรียนไปแค่นั้นเอง
มันไม่ใช่เรื่องเรียนนะดิครูเรื่องความรักนี่แหละ
เอ๊ะนี่อยู่ในวัยเรียนลิรักซะแล้วเหรอลูก
อ้าวครูเด็กก็มีหัวใจนะครับ puppy love อ่ะ
เออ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  puppy love เข้าใจอยู่ทำไมมีแฟนมันก็โอเคนะหรือแฟนเธอไม่ดี
มันก็ไม่เชิงว่าไม่ดีอะครูแต่ว่าที่คุยกันตอนแรกผมก็ไม่คิดว่าเขาจะมาสายนี้ไง
หมายความว่าไงอะสายอะไรสายแบ๊วเหรอ
ไม่ใช่
บู
ไม่ใช่
สายบูก็ไม่ใช่แล้วสายไหนเนี่ย
สายมูดิครู
สายมูเฮ้ยก็ดีแล้วนี่ มันก็เป็นทางของเขาคนชอบอย่าไปขัดเขาปล่อยเขาไปเขาชอบอะไรก็ปล่อยเขาเหมือนเราชอบอะไรเขามาขัดเราเราก็ไม่สบายใจ
จะดียังไงครูสายมูอ่ะ
เอาเขาก็เชื่อในสิ่งที่เขาเชื่อสิ่งที่เขาจะทำถ้าเขาไม่เชื่อเขาก็ไม่อยากทำเพราะนั้นคนเราไปห้ามจิตใจกันไม่ได้เขาชอบสายมูก็ปล่อยให้เขามูไปแค่นั้นเองไม่มีอะไรเสียหายนี่
ผมรู้ว่ามันไม่เสียหายแต่ว่ามันเสียทรงไงครู
เสียทรงเสียทรงคืออะไรอะมูทุกมูอะไร
มันมูทุกวันไง
ไม่ก็
มาแล้วมาแล้วโอ๊ย
อ่ะ พลอยอะไรกันลูก
โอ๊ยครูหาสวัสดีค่ะ
เฮ้ยตัวเอง
ฮะ
เพิ่งกินไปตอนเที่ยงไม่ใช่เหรอ
โหตัวเองก็มันยังไม่หนำใจเลยย่าก็เลยมาต่อที่นี่เลยครูหามากินด้วยกันค่ะ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆเคลียร์ลูก
ฮะ
คือมันอะไรเนี่ยฟอร์มลูกไหนจะบอกแฟนเธอสายมูไง
ก็นี่ไงครูสายมู
แล้วนี่มูอะไรเนี่ย
หมูกระทะไงคะหมูกระทะไงคะ
ฮะ หมูกระทะ
ค่ะ
สายมูนี่คือเดินสายกินหมูกระทะ
ค่ะ
นี่ครูเชื่อไหมเมื่อก่อนนะผมอุ้มเขานะ
เออ
ยังขึ้นมั่งเดี๋ยวนี้ผมอุ้มเขาเนี่ยผมลอยเองนะเนี่ยแม่งแดกทุกที่ทุกเวลา
เอ้ยมันก็เป็นเรื่องของเขาเขาชอบก็ปล่อยเขาไปมันเป็นความสุขของเขานี่แฟนครูก็เหมือนกันนะสายมุก
มุกอะไรครู
ชาไข่มุกไงเออกินแทนน้ำเลยนะจะบอกให้เออ
กลับมาอยู่ด้วยกันนี่คงพากันกินทั้งวัน
ครูครูหาครูหาคะช่วยเติมน้ำซุปให้หนูหน่อยได้ไหมคะน้ำซุปหมดแล้วเนี่ย
อะไร อ่านี่กูเป็นเด็กเสิร์ฟร้านหมูกระทะแล้วมั้งเนี่ย
นักเรียนทุกคนต้องแต่งตัวเรียบร้อย และเป็นนักเรียนไม่ควรมาสาย
เหนื่อยเหน็ดยิ่งกว่าหาเห็ด เป็นครูต้องสอนเด็กๆดูแล จบครบเบ็ดเสร็จย่า